มาขึ้นเกาะเอาตอนวันที่สอง
วันอ่าวันที่สองอยู่อยู่ในทะเลกันสองวันหนึ่งคืน
อ่า ใช่สองวันกับหนึ่งคืน
นี่อยู่ไหนครับคนอยู่ไหน
นี่ผมนี่ไง มารับผมนี่แหละ มาโอ้จะรับใครอ่ะเออปล่อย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 ไม่ได้
มี
ไม่มี
คนเดียวนะ
สองคนสองคนนั่นน่ะ ยานเขา
ถอดเสื้อนั้นไม่ไม่เกี่ยวนะ
ยาน
โอเคถอยหลัง ห่างลงนิดนึง
ระวังนะระวังด้วยนะ ถอยถอยถอย
นะครับคุณสุนทรครับ
ครับ
เอ่อ อยากจะทราบตอนช่วงที่ว่าตกพลัดจากเรือนะครับ มันมันเป็นเป็นเหตุการณ์ยังไงช่วยเล่าคร่าวๆให้ฟังได้ไหมครับ
คือเราเดิ่งมันใหญ่ขึ้นมันใหญ่
ครับ
แล้ว เราเหมือนกับพลาด
อืมพลัดจากแคมเรือลงไป
จากแคมเรือลงไปตกน้ำ
แล้วตอนนั้นมีใครเห็นไหมครับ
ไม่มีฮะตะโกนเรียกไม่มีใครได้ยิน
แล้วแล้วคุณทำยังไงครับ
ตอนตกน้ำทีแรกคือผมก็เริ่มจะต้องถอดเสื้อผ้าออก
ครับ
เพื่อที่ให้ตัวเราไม่หนัก
แล้วช่วงช่วงช่วงที่ลอยแล้วแล้วมีเรือมาเจอไหมครับหรือแบบไหน
ไม่มีฮะเรียกเรือก็ไม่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 ตอบรับใกล้ๆก็ไม่ตอบรับ
แล้วทำยังไงครับที่เอาตัวรอดหรือว่าจะ
คือก็ทำใจให้สบาย
อ่าต่อครับว่าเพราะว่าเออ เรารู้สึกรู้สึกว่าเราไหวไหมเราต้องว่ายน้ำหรือยังไงเราว้าเหวไหม
คือเหมือนเหมือนกับ คนตายไปแล้วล่ะ
ครับ
คนตายไปแล้ว
แล้วทำยังไงครับ
แล้วมันทะลึ่งขึ้นมาเหมือนแล้วก็เออยังไงดีอะ จะว่าไสยศาสตร์ไหมผมก็ไม่รู้นะ
มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจไหมให้เรา
ใช่ใช่ก็มีฮะ
แล้วต่อไปเราลอยเราลอยไปแบบไหนถึงไปขึ้นเกาะไปถึงไปหาถึงเกาะบุโรน
ก็คือหลวงพ่อ ก็ลอยแบบ คือ เริ่มแรกก็คือเราลอยลอยลอยทั้งตัวก่อน
ครับ
คือเราเหนื่อย พัก จนถึง ก็หลายชั่วโมงอยู่นะ มาขึ้นเกาะเอาตอนวันที่สอง
วันอ่าวันที่สองอยู่อยู่ในทะเลกันสองวันหนึ่งคืน
อ่า ใช่สองวันกับหนึ่งคืน
แล้วช่วงนั้นมีการเอาตัวรอดยังไงครับ
คือก็ขึ้นเกาะครั้งแรกคือก็ อะไรที่เป็นน้ำอ่ะต้นไม้ที่เป็นน้ำคือกล้วย
ครับแล้วช่วงช่วงที่ก่อนขึ้นเกาะครับมีความรู้สึกยังไง
ต้นกล้วย ก่อนขึ้นเกาะตอนที่ว่าอยู่ในกลางทะเลเนี่ยคือว่าเก็บขวดน้ำ เจอน้ำอ้อยเจอขวดน้ำเปล่า
ครับ
ก็เก็บเก็บกินหมดนะคือน้ำจืด
อ่าพอเราขึ้นเกาะปุ๊บ
เราก็
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ก็ว่ารอดแล้ว
มีมีมีแรงไม่หมดแรงหรือว่าเราหิวหรืออะไร
<laughs> คือก็มีอยากน้ำ อย่างแรกคืออยากน้ำ
ไอ้ลูกสาว
ก็ต้นกล้วย
ครับ หักต้นกล้วย
เอากินกินต้นกล้วยก่อนเลยกินเออเขาเรียกว่าเออไส้มันอะ
ครับแกนกล้วย
แกนกล้วยอะกินก่อนเลยเพื่อการน้ำ
ครับ
แล้วก็พักผ่อน
ครับแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าร่างกายเราเออ ไม่ไหวหรือ
คือ ก็มีเพลีย
ครับ
แต่ไม่มาก
แล้วต่อไปทำยังไงที่ว่าเออเราจะได้เจอคนหรือแบบไหนหรือว่า
เพราะ คือเดินหารอบเกาะอะ
ครับวัดดวง
คือที่ไหนจะเดินได้ที่ไหนก็ต้องดูว่ามีเรือไหม
ครับ
เจอเรือไหม
ครับ
จนไปเจอ อุทยาน
อ่าอุทยานก็เลยติดต่อให้
ใช่อุทยานติดต่อให้
ครับแล้วทหารเรือหัวหน้าสถานีก็เลยมารับ
ใช่แต่หน้าสถานีเขาก็รู้ปุ๊บเขามารับเลย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ